สำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับ ว่ารถไฟเข้ารางหลีกได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมพามาให้ดูนะครับ รางตอนนี้คือ จะเข้าหรือออกในชานชาลารางที่2นะครับ เพราะว่าขอบรางด้านนี้ที่เลี้ยวเล็กแบบนี้ จะแนบติดกับรางที่เป็นรางหลักนะครับ นี่คือชานชาลารางที่1นะครับ ขอบรางก็จะติดฝั่งนี้เพื่อเลี้ยวรางที่2และฝั่งนี้ก็จะเปิดนะครับ เพราะขอบล้อรถไฟมันจะมีขอบอยู่ด้านในแบบนี้ครับ
Dann.
เพื่อจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ แล้วไปตาม ราง ตามกำหนดว่าจะเข้าหลีกราง2หรือรางที่3นะครับ นั่นครับ ไกลๆก็เป็นขบวนที่452ครับนครศรีสุไหงโกลกนครศรีธรรมราชครับ หลีกอยู่ในทางหลีกเดี๋ยวก็จะออกมาครับพอนี้นี่ สับรางรอไว้แล้วนะครับ ครับให้ดูไกลๆเลยครับ แต่ถ้าจะเข้าในชานชาลารางที่1รางฝั่งนี้ที่เปิดอยู่ก็จะปิดครับและรางฝั่งนี้ที่ปิดอยู่ก็จะเปิดออก เพื่อได้เป็นเส้นทางตรงไปนะครับ ไปใน เข้าในรางที่1นะครับผมอาจจะไม่รู้เยอะนะครับอาจจะไม่ใช่ช่างเทคนิคของการรถไฟหรืออะไร แต่ที่ดูมาก็น่าจะแบบนี้แหละครับ บางช่องอาจจะมีพนักงานเขาบอกไปแล้วครับแต่ผมก็บอกแบบชาวบ้านชาวบ้านครับ ทำความเข้าใจของผม ครับเดี๋ยวก็มารอ452ออกก็จะดักถ่ายแถวนี้ครับ ครับ ไกลๆก็สถานีรถไฟพัทลุงครับผม นี่ครับเขาอกทะลุสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพัทลุงครับ ฝั่งนู้นก็ไปหาดใหญ่ไปสุไหงโกลกนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นกทมครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องประแจผมก็พอรู้บ้างครับอาจจะไม่เยอะ ครับตอนนี้ก็ รอรางสองออกมาครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ สับรางมาเป็นการเข้าในรางที่หนึ่งแล้วนะครับ รางฝั่งนี้เปิดออกเข้ารางสองฝั่งนี้ปิดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ปิดเพื่อเข้ารางสองฝั่งนี้เปิดเพื่อให้เข้ารางหนึ่งแล้วครับผม ครับหลักการ ของเขานะครับผมก็รู้แค่นี้แหละ นี่ครับ เรียกอะไรไม่รู้ครับพอดูเอาครับ รางหนึ่งก็ตรงไปรางสองก็นี่ครับ นี่ครับของชุดรางหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับรางหนึ่ง ลงไปเลยครับผม ก็รางสองก็แยกมาจากนู่น มาตรงนี้ เส้นนี้ครับ นี่ ก็เข้า รางสองไปครับผม เข้ารางหนึ่งก็มานี่เลยครับ เนี่ย ไปรางที่หนึ่งนะครับ